เดี๋ยววันนี้เราจะไปงานเลี้ยงรุ่นเหรอวิใช้คำนี้ชีมาแล้ว
งานปาร์ตี้ที่แบบ
ถึงแล้วค่ะ มาเถอะนะกะไรแม่มา โอมาเถอะนะ เด็กสร้างมานะคะ ฮัลโหล morning ทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะไปงานเลี้ยงรุ่นเหรอวิใช้คำนี้ไปงานเลี้ยงรุ่นมหาลัยนะจ๊ะ แก๊งเพื่อนมศว คือ Pipo จบจบจากมศว เอกการแสดงการแสดงเหรอ เอกนาฏศิลป์หลายปีมากไม่ได้ไม่เคยไปเลย อันนี้จะเป็นครั้งแรกแล้วครั้งนี้ก็คือเพื่อนจัดธีมแกสบี้ซึ่งแบบโอ๊ยต้องแต่งตรงแต่งตัวอีกอะไรยังไง ก็เดี๋ยวจะแต่งหน้าแต่งตัวแล้วก็จะพาทุกคนไปตี้ด้วยกันนะจ๊ะ โอเคมาตั้งกล้องแล้วเดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้าทำผมไปนะ อันนี้คือ Pipo ใส่ชุดและแกสบี้ชุดนี้แล้วก็จะใส่ขนขนอะไรอย่างนี้ แต่แต่งหน้าก่อน เริ่มแต่งหน้ากันเลยผมนี่คือ Pipo จะแสกแบบแสกข้างไว้นะ cushion ลูกรักค่ะ ฟิตอะชีมาแล้ว ชีมาแล้ว
มาแล้วค่ะ
ชีนีมาแล้ว เออความแก้ชุดก็มีก็มา นั่งทิพจาก
แก้ชุดอีกจ้ะนั่งอีกค่ะ
แม่ซื้อที่ไหนอ่ะ
อ่ะลองดิลองดิ
ซื้อที่ไหนอ่ะ
เนี่ยเหรอ
ซื้ออะไรลูกโอ
ซื้อสมั้ยตอนแม่ทำงานน่ะ
ชะนีอี
โอ้ย
พีสุดท้ายของปี
เดี๋ยวจะไปแต่งเอ้ยจะไปไหนวะไปงานเลี้ยงรุ่น
งานปาร์ตี้ที่แบบกี่ปีสิบปีแล้วอะกับเพื่อนที่มหาลัยอะทุกคน
เออ ใช่ เราไม่ได้ไปแบบนานมากอะ
ใช้ซุปเปอร์มัมปะอันอัน cushion อะ
ยางกูใช้ฟีดค่ะ
กูซื้อซุปเปอร์มัมอ้าวมึงกูซื้อนี้มาเข้มอะมึงลองสิ
เป็นไง วิหล่อให้เหรอ
จริง
อุ้ยขอบคุณค่ะ
มึงเพราะว่าถ้ากูแต่งอะช่างอะต้อง
นี่ไงกลืนเลย
ต้องลงสีที่เป็นแบบแป้งที่ขาวขึ้นอะ
อ๋อ
คือสมัยที่เราเรียนอะคือกูซื้อเครื่องสำอางแพงมากเลยเนาะแล้วเราก็ต้องแบบหาเงิน
ใช่ เรียนด้วย
เองอะในการซื้อเครื่องสำอางแต่งหน้าทีเนี้ย cushion รัน
เออ
แล้วคือกูเป็นคนหน้ามันเนาะกูก็จะแบบไม่ค่อยชอบใช้ตัวที่แต่ว่าอันเนี้ยเป็นตัว matte
เออ ไอ
ที่รู้สึกว่ามันไม่ได้แบบตกล่องอะ
เออ
เออ
ใช่กูว่ารันเหมาะกับคนหน้ามัน
คนไทยอะ
ใช่
อืมความร้อนความเอยอย่างเงี้ย
ใช่
ปกติเนี่ยใช้จองใช่ปะ
เออ
จองตัวเนี้ยก็เป็นตัวที่เป็นแบบ semi matte
อืมอืมอืมแกสบี้เขาต้องแต่งไงวะ
แล้วนะ
ทองทองอ่ะ
อืมกรีดกรีดทองทองแบบแต่แกสบี้มันแอบแบบโบราณนิดนึงปะ
เออ
แอบวินเทจนิดนิดอะแบบมันมือหนักว่ะ
เออ คุยนานลืม ลืมเปิดกล้อง ใส่วิก ใส่วิกแสกกลาง เอ้ยไม่ได้แสกข้างนะ หัวล้านเหมือนหัวล้าน
เออ
เหมือนข้างนี้ผมน้อย
มึง กูแสกกลางตัวตรงเนี้ยบางก็เสร็จก็ได้
นี่
มึงจะบอกว่าอันนี้ที่มึงให้มา
ค่ะ เป็นไง
ฉ่ำมาก
ว้าย
อ่ะคุณพลาดแล้ว
ไม่น่าให้เลย
คุณพลาดแล้ว
ไม่น่าให้เลย
คุณพลาดแล้วสาว สาวยูพลาดละ
คือมันยุคนี้ไง
โย ดู
มา
เออบวกกับว่าฉันปากใหญ่ด้วย ตะโกนเวอร์อันเนี้ยคือแบบ
เออ
สีคือแบบ
เปล่งประกายค่ะ
ปากช่ำมาก
อันนี้คือชุดของเรา ดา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 
ของมึงค่ะ
เข้าไปดูตอนจบเลย ยังไม่ออกอีกก็จะได้
เยอะ
ยังไม่ได้ด้วย ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะทุกคนสวัสดีค่ะพี่ไผ่
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยเปิดตรงไหนวะเปิดประตูอะถึงแล้วค่ะ
โอมาเถิดนะกะไรแม่มา โอมาเถิดนะ
เพลงไม่ต้อนรับกูเลย ไหนดูสิคะ
อีโป้มาในลูกทุ่งอีก
แล้วเปิดเพลงแบบเข้ามากมาถึงพร้อมพร้อมโอมาเถิดนะ
เพลงอ่ะ เพลงอ่ะ ฮัลโหลแม็ก คิดถึงจุง
แล้วมาถึงพร้อมหมากัดมากเลย
นี่คือเพื่อนแม็กของเรา
ใครอะ อันนี้คือนี่ทำอะไรไลฟ์เหรอ
ถึงแล้ว อะไรนะ
ไลฟ์เหรอ
เปล่าถ่ายไปงั้นแหละไม่รู้ได้ลงหรือเปล่าไม่รู้มีเวลาตัดหรือเปล่า
มาถึงแบบอย่าปล่อยให้หมามันกัดเลย
เดี๋ยวจะถ่ายเดี๋ยวจะถ่ายชุดเต็มๆของทุกคนให้ได้ดูกัน
จ้ะ
แต่ว่าเราน่าจะเต็มสุด เด็กสร้างมานะคะ
เด็กเอ็นค่ะเด็กเอ็น
เออ entertain เพื่อนนี่หรอ
แบบคณะ คณะทัวร์
เหมือนอะไรนะตัวอะไรนะ
มีเด็กเอ็นนะคะวันนี้
อ่ะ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  ลิเกเหมือนกันนะช่วยเหมือนกันก็ว่า
ดังนั้นฉันจะให้เลขเด็ดต้องซื้อ
เหมือนชุดแม่พุ่มยังไงไม่รู้ กระบังหน้าด้วย
แปะแปะ แปะแปะพอโดนไอ้กระโจโจนะ แกได้ดูที่แน่แน่ไม่เห็นไปดูเลย อยากจะใครสั่งกระซิบให้เธอฟัง กูบอกว่าให้ขาพร้อมกัน ขาพร้อมเออ ไป มาจูมาจูจูมาจูให้ชิดขยับเข้ามาอีกนิดสูมาสูงไกลๆทำไมไม่เข้าใจจริงๆเลย
เพลงนี้พ่อพ่อเป็นโปรดิวเซอร์ปะเนี่ยเพลงเนี้ย
พ่อนักร้องเอง นี่นี่นี่เดี๋ยวถามเลย มาจูมาอ้า สิบนั่งนานมาก เป็นยังไงนานมากอีดอก
มันเป็นยังไงอะ
มันเป็นยังไงอะมันเป็นไม่เป็นนะมันเป็นยังไงหรอ ดอก แรงมันสร้างอย่างนี้ที่ใครสร้างเพื่อรอชีวิต
ถึงบ้านแล้วจ้ะ กลับมาด้วย เดี๋ยวก่อนนะ เสียงคือแหบมาก ถึงบ้านแล้วจ้ะ กลับมาด้วยสภาพที่แบบว่า เสียงแหบมาก สภาพไม่ไหวแล้ว ลูกฉันก็คือหลับแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องแอบ ถอดเสื้อผ้าแล้วก็แอบอาบน้ำอีกห้องหนึ่งแล้วก็เข้านอนนะจ๊ะ วันนี้น่าจะจบเพียงเท่านี้แหละทุกคน ก็ สนุกมากเลยอะอาจจะไม่ได้เก็บบรรยากาศอะไรให้ทุกคนได้ดูเยอะนะ เพราะว่าอะไร เดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์เพลง <laughs> โอเค บ๊ายบาย Good night
ฉันแค่จะบอกลา จะยกออก ไม่แบกเอาไว้นานไปด้วยใจฉันหลอกมันแน่นอกอ่ะ ฉันแค่ไม่รักเธอ ก็คงมีสิทธิ์ที่จะไม่ร้องมีพี่มาแล้วไอ้เหี้ยผู้ชม
แฮกเกอร์ แฮกเกอร์ แฮกเกอร์หนุ่ม โอ๊ยหัวโขก
ที่ทำให้ฉันได้บอกเธอ ขอบคุณทุกเรื่องราวต้นเหตุที่ในวันนี้ฉัน
แต่งงานเราแต่งงาน
Feel like take me away My time I know you.
ใครทำแปด เสียร้อยหนึ่งนะมึง ใครทำแปดหนึ่ง
เอาเร็วตัวเองเร็ว วิดีโอไหมเหรอ อีดอกบังกู
เอาจบแล้ว
อะไรวะทำอะไร
วิดีโอเหรอวิดีโอใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
วิดีโอ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ห้าหกเจ็ด ที่หลังอย่าหาเช่านะเพราะเราเก่งไอ้เหี้ยเอาไว้ถ่ายรูป นี่ถ่ายไปชั่วโมงนึงแล้วนะ